สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในช่องอิกคิวซัง channel และอยู่ในรายการดูตัวอย่างหนังนะครับและ EP นี้เป็นดูตัวอย่างหนัง EP 37 นะครับท่านผู้ชมดูตัวอย่างหนัง EP 37 EP นี้ผมจะพาทุกท่านไปดูตัวอย่างหนังในเรื่องอะไรนะครับก็ต้องก่อนดูนะครับก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับจะแจ้งเตือนไปหาท่านผู้ชมอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับท่านผู้ชมแบบ ส่งไปอะครับก็คือลงปั๊บส่งไปหาทุกท่านท่านผู้ชมก็กดดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาดูตัวหนังในเรื่องนาคบรรพ์ นาคบรรพ์นะครับก็จะเป็น หนังเกี่ยวกับนาคครับเป็นหนังฟอร์มยักษ์แห่งปีเลยครับท่านผู้ชมของปีนี้นะครับก็ต้องน่าไปดูมากครับกับหนังเรื่องนี้นะครับ โดยเดี๋ยวเราไปดูเรื่องย่อกันเลยครับสิ่งที่โหดเหี้ยมกว่าภัยสงครามก็คือแรงอาฆาตอันศักดิ์สิทธิ์ ท่ามกลางเปลวไฟนะครับความขัดแย้งและการทรยศ การหักหลังในสงครามเอเชียบูรพาโชคชะตานะครับนำพาพวกเขามาพบกันพร้อมกับเหตุการณ์ฆาตกรรมปริศนาที่น่าสะพรึงกลัวกว่าน้ำมือของมนุษย์ครับนาคบรรพ์นะครับก็จะนำแสดงโดยเจมมานีญ่ามากีลาและสินจัยเปล่งพานิชครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพยนตร์กันเลยครับพ.ศ.
倉本さん、
2585 สงครามมหาเอเชียบูรพา
我が政府と軍の要求に応じない商人がどうなるか分かっていますか。
คุณซาชิโมโตะวางใจได้ค่ะ
ช่วงสงครามแบบนี้อยู่ยาหายาก คุณต้องหาทางพาอาทิตย์และธเนศเข้าไปเอายาออกมา
นี่ทารินจ้ะเพิ่งมาเป็นเสมียนที่โรงสีเรา
พี่วาดรูปใครอะ เธอชื่อจินตา
สวยจัง ไม่ค่อยมีใครทำดีกับฉันแบบนี้หรอกในวันที่ฉันเกิด พระจันทร์เป็นสีแดงคล้ายเลือด
ปกป้องรัก
ผมได้ยินข่าวลือประหลาดเกี่ยวกับหลานสาวของบ้านนั้น
ไม่ใช่ฝีมือเธอแน่นอน
พี่บอกเป้าหมายตรงข้ามเหรอ
ถ้าเธอไม่พูดความจริง พวกเขาจะส่งตัวเธอให้ทหารญี่ปุ่น
ปลุกแรงอาฆาต
เราตกลงกันแล้วไงว่าภารกิจของเราจะไม่ทำร้ายใคร
พี่ทาริน
ไอ้คนทรยศ
พอได้แล้ว
イーガリ。
ตำนาน ที่ไม่มีใครเคยเห็น โอ้น้ำพุ่งออกมาเลยนะครับ นาคบรรพ์ 27 กุมภาพันธ์ในโรงภาพยนตร์ครับ ก็น่าติดตามชมที่สุดเลยครับกับนาคบรรพ์นะครับท่านผู้ชมเป็นตัวอย่างแรกครับอันนี้นะครับตัวอย่างนาคบรรพ์อันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับ teaser แรกเลยก็ว่าได้นะครับ ดูตัวหนัง EP 38 EP หน้าผมจะพาทุกท่านมาดูตัวหนังในเรื่องอะไรก็ต้องติดตามชมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไปที่ทั้งหมดนะครับ เพื่อเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับจะได้ไม่พลาดรับชมนะครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ